มันก็จะมีร้านค้าที่เกาะกลางนะครับของโลกสามนะครับทุกคน Happy Valentine นะครับผมผู้ชม ผมก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีความรักด้วยนะครับวาเลนไทน์นี้จัดให้แฟนกี่ดอกครับทุกคนอ่าคิดลึกอะดิพวกเนี้ย <laughs> ดอกกุหลาบนะครับทุกคนนะเออได้ให้แฟนกี่ดอกนะ ให้กี่ดอกก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีความรักด้วยนะครับ ทุกคนนะโลกก็จะเป็นสีชมพูสำหรับใครที่ไม่มีความรักผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ไอ้พวกไม่มีหวานใจ ไอ้พวกโสดหน้าหนาวปีนี้ขอให้นอนหนาวตุย <laughs> ผมว่าทุกคนน่าจะกำลังกระทืบไลค์นะครับสำหรับคนโสดนะ น่าจะกระทืบไปผมอยู่ตอนเนี้ยไม่ใช่กระทืบไลค์นะกระทืบหน้าจอโทรศัพท์นะ <laughs> พี่พูดอย่างนี้ใช่ไหมพี่ มันหยามจิตใจกันนักแร <laughs> ผู้ชมครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าอัปเดตวาเลนไทน์ปีนี้ทำไมมันช่างเงียบเหงาเศร้าส้อยเหลือเกินนะครับผู้ชม ปกติเนี่ยมันต้องมีอีเวนต์และกิจกรรมมาแล้วนะ หรือว่าอาจจะมาช้านิดนึงนะครับ ในวันนี้ผมจะพาผู้ชมย้อนกลับไปดูอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับว่าเล่นยังไงได้อะไรบ้างนะครับ เพราะว่าอัปเดตมาแต่ละรอบอีเวนต์แต่ละอีเวนต์เหมือนกันทุกปีนะ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่ตรุษจีนก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับอีเวนต์วาเลนไทน์อาจเขาจะอัปเดตย้อนหลังก็เป็นได้นะครับ ทุกคนเราก็ต้องมารอลุ้นกัน แต่ว่ายังไงในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเตรียมตัวไว้ก่อนว่าเราเล่นยังไงหาของยังไงรับไอเทมยังไงนะครับทุกคนโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวขอสุ่มผลก่อนละกัน โดยการที่ผมจะกินผลความรักเข้าไปนะครับ ทุกคนโซยเลยแล้วกัน นี่ครับ แล้วผมจะใช้สูตรนะครับ ผมจะกด skill V เสกลูกน้องมานะครับ ชิวนี่นะครับ เรามาดูกันว่าผมได้ใครออกมาเฮ้ยไม่รู้นะ ถ้าใครเป็นเจ้าของตัวละครตัวนี้ฝากคอมเมนต์หาผมด้วยนะครับทุกคนนะ พอเราเสกลูกน้องมาเสร็จนะทุกคนให้กด skill F นะครับ ป๊าประมาณนี้นะครับ ทุกคนแล้วเราก็บินไปที่คนสุ่มนะครับ ทุกคน โอเค ทำไมไปไม่ได้ คนสุ่ม กดได้ไหม ไม่ให้สุ่มเหรอ ไม่ได้นะครับผู้ชมนี่ครับ ผมต้องลงขอสุ่มอย่างนี้แล้วกันอ่า มาวาเลนไทน์ปีนี้ผมจะได้อะไรนะทุกคน สามสองหนึ่ง รับเข้าให้ โอ้โห หน้าสั่นไข่สั่นกันเลยทีเดียวนะ ผมสั่นนะฮะ จัดเก็บอ่ะ จัดเก็บไม่ได้อ่ะ ทิ้งไว้นี่แล้วกัน เดี๋ยวทุกคนเราไปดูกันว่าอีเวนท์ที่จะมาจะเป็นประมาณไหนนะครับทุกคน อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูที่ช่องของแอดมินกันก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปจากช่องของแอดมินนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นเครดิตให้นะครับ ตามนี้นะครับทุกคน ปีที่แล้วแอดมินเขาได้ทำการ rework ผลหัวใจนะครับทุกคน หรือว่าเปลี่ยน skill แล้วก็เปลี่ยนโมเดลอะไรต่างๆ มากมาย จนเป็นผล love ณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าใครยังจำได้นะ
Okay.
หรือว่าถ้าจำไม่ได้ก็ดูตามคลิปได้นะครับทุกคนนี่นะ นี่ก็เป็นการรีวิว skill ที่ได้ rework ณตอนนั้นนะ เพราะว่าผล love เนี่ยเป็นผลที่โสกังมากๆ พอ rework มาแล้วตอนนี้ผมบอกเลยนะผู้ชม ล่าฉลาม ล่าเลวทาน ล่าเจ้าทะเลเป็นอะไรที่ดี มากๆเลยนะเล่นอีเวนต์ทางทะเลได้ดีมากนะครับสำหรับผลหัวใจในตอนนี้นะถ้าใครหาประโยชน์ไม่เจอลองนำไปเล่นอีเวนต์ทางทะเลดูนะครับผมไปทดสอบมาดูแล้ว very good สุดๆนะครับทุกคนแต่ว่าส่วนตัวผมก็ยังชอบผลแมกมาอยู่ดีคุณผู้ชมครับเรามาดูอีเวนต์ของวาเลนไทน์ปีที่แล้วนะครับทุกคนนี่ครับ มันก็จะมีร้านค้าที่เกาะกลางนะครับของโลกสามนะครับทุกคนคือเราต้องไปฟาร์มไอตัวหัวใจนะเพื่อที่จะมาแลก fragment แลกรีเผาแลกเงินเบลีหรือว่าแลกผลปีศาจนะครับทุกคนผมบอกเลยเป็นอะไรที่ very good สุดๆนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะที่สำคัญนะครับนี่ครับคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมมันจะมี accessory ที่ rare มากๆนะครับทุกคนหนึ่งเลยคือแว่นตานะครับแว่นตาเนี่ยเราจะสามารถแลกได้เฉพาะอีเวนต์วาเลนไทน์เท่านั้นนะเอาง่ายๆคือปีละครั้งอะอารมณ์ประมาณผ้าคลุมของคริสต์มาสเลยอารมณ์เดียวกันเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือเสื้อคลุมนะครับทุกคนเสื้อคลุมของวาเลนไทน์เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับถ้าอีเวนต์มาปีนี้ผมจะทำให้ได้เลยนะครับทุกคนคุณผู้ชมครับในอีเวนต์ของวาเลนไทน์คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับทุกคนนี่ครับหนึ่ง friend แล้วก็มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะครับทุกคนนั่นก็คือถ้าในเซิร์ฟเรามีเพื่อนเยอะยิ่งเพื่อน on เยอะเราก็จะยิ่งได้รับเปอร์เซ็นต์ในการ drop หัวใจเยอะขึ้นนะครับทุกคนถ้าถามว่าหัวใจ drop ยังไงโอเคเดี๋ยวพาไปดูคลิปนี้เป็นคลิปของผมเมื่อปีที่แล้วนะครับทุกคนเป็นคลิปตอนผมฟาร์มหาหัวใจนะครับนี่ครับ
Okay.
ก็จะเป็นหัวใจประมาณนี้นะตอนนั้นคือเลเวลเราจะตันอยู่ที่สองสี่ห้าศูนย์นะครับทุกคนเราก็จะมาฟาร์มที่เกาะตัวคริสต์มาสนะครับนี่ครับก็จะฟาร์มประมาณนี้ คือถ้าเพื่อนเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เยอะเราก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์ในการ drop เยอะขึ้นนะครับทุกคนสำหรับปีที่แล้วนะแต่ว่าปีนี้เราต้องรอดูกันว่าแอดมินเขาจะอัพให้เราหรือเปล่านี่ครับ มันก็จะ drop นะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ย drop สามหัวใจนะครับทุกคนนี่เห็นไหมรวมกันก็จะเป็นหกนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเป็น patch เนี้ยผมว่าเราต้องไปฟาร์มที่เกาะสุดท้ายนะครับหรือว่าไอตัวเกาะไปเล่นอีเวนต์ทางทะเลนะครับทุกคนประมาณนี้ ตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์มีคนค่าหัว ยี่สิบเอ็ด ล้าน ส่วนตัวผมค่าหัว สามจุดสาม เอ็ม มาดูกันสิว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่า แต่ผมดูแล้วผมไม่น่าสู้ได้นะ ได้ไม่ได้ผมก็อยากจะลองแล้วกัน ไปลุยกันครับผู้ชม อยากจะลองนะ สู้ได้หรือเปล่า จะสู้ได้ไหม เป็นกำลังใจผมด้วย แต่ว่าตอนนี้เขาโดนไปหนักมาก จิ้ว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  โดนเน้นๆ ผมก็จะขี่ไอ้นี่แหละฆ่าเขาอย่างนี้แหละจิ้วไม่โดนนะครับ ยิงไปผมจะส่งลูกน้องไปหาเขา เอาไป เอาไปเน้นๆนะฮะ สวยผมจะใช้ลูกน้องเล่นบนฟ้านี่แหละ อ่ามาดิ นี่โดนเน้นๆพันแปดอ่ะมีตัวมา เขาหนีผมว่ะคนดูยี่สิบเอ็ดล้านวิ่งหนีผมนะ
Wow.
ผมก็จะให้ลูกน้องไปตามกระทืบเขาโดยการที่ผมวิ่งไปมันจะเปิดแน่นอนผมก็จะเปิดกีตาร์รออย่างนี้ ยี่สิบเอ็ดล้านวิ่งหนีนะครับคุณผู้ชม
Oh no!
ผมนี่อย่างชอบเลยครับคุณผู้ชม เรียบร้อยได้คิวไหม ผมก็จะจับแล้วก็รูดแล้วผมก็ได้คิวแล้วผมก็จะรอยไป <laughs> ผลเลิฟผมนี่มันกวนตีนจริงๆผลเลิฟอย่างเอาเลยคนดู ผมก็มี skill C ที่ปั่นป่วนแล้วก็ตามด้วยนี่ ปัดเป่าไปผมก็จะบินรอบๆไปแล้วก็ปิดตัว X ผมก็ปลด F ออกมาแล้วก็ปล่อยเป็นหมัดคูณแล้วก็รูด ปาบเข้าให้ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม แตกให้ผลเลิฟครับทุกคน โอ้โห โคตรตึงเลยครับทุกคนผลเลิฟอย่างเอาอ่ะ ผมค่าหัว สาม เอ็ม ตบ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ได้ครับเอาเรื่องปะล่ะ โอ้โห อย่างตึงเลยผลเลิฟครับคนดูรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ยอมเรานะเราก็จะตามไปกระตืบเขาอีกข้างหนึ่ง ยอมไม่ยอมเราก็จะมาหาเขาอีกครั้งหนึ่ง ผมรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะเอากับเราแล้วละ <laughs> เพราะว่าผลเลิฟนี่มันตึงเหลือเกิน